สวัสดีค่ะ ไปกันต่อกับข้ามโขง ข้ามโขงของวันศุกร์ที่6ค่ะวันศุกร์ที่6กับแป๊บเดียวจะเป็นวันที่6ละ จังนั้นก็ถึงวันที่10 <laughs> แป๊บเดียวค่ะ สายเด่นค่ะสายเด่นข้ามโขงแอดก็จะมาวางให้ก่อนสำหรับสายเด่นเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เขากลัวเขาจะได้ลงมันก็จะสายอาจจะเป็น3 โมง 4 โมงเนาะแอดก็จะวางสายเด่นให้ก่อนสำหรับท่านใดที่รอสูตรค่ะแต่ว่าท่านใดที่ บ่มีสูตรก็รอที่แอดจับคู่อย่างเดียวก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนนี่ก็บอกว่าจับไม่เป็นรอจับคู่กะรอเลยค่ะท่านผู้ชม เอาให้สายเด่นไปก่อนสำหรับท่านใดที่มีสูตรอยู่แล้วนะคะ สูตรค่ะสูตรเด่นเน้นบนกันล่างค่ะเส้นบนกันล่างของวันที่6คือวันศุกร์ค่ะวันศุกร์1 2 3 1 2 3งวดที่ผ่านมามา0กับมาบนที่เก่าค่ะมาหลักร้อย ไปทั้งบนไปทั้งล่างเลยค่ะคือ0ตัวเดียวค่ะ สำหรับวันที่6นี้วันศุกร์กับ1 2 3เด่นไปที่1รองที่3นะคะเด่นไปที่1รองที่3ค่ะ สูตรเทียบชนค่ะ สูตรเทียบชนสูตรที่20ได้3กับ2 3กับ5สูตรที่22 1 2 3ค่ะถ้ามาคู่กันก็จะเป็น5 1 5 2 5 3 3 1 3 2 3 3แต่ว่ามันตรงกันที่เลข3เลยค่ะมันตรงกันที่เลข3อาจจะเป็น3รูดแบบนี้ก็ได้ค่ะอาจจะเป็น3รูดก็ได้เพราะว่ามันตรงกันที่3เนาะ ไปดูที่สูตรคำนวณค่ะสูตรคำนวณมันก็จะสูตรละก็คือวันจันทร์จะได้ขึ้นหน้าใหม่ สูตรที่1 1กับ2สูตรที่2 3กับ5สูตรที่3 1 2 3สูตรที่1เด่นไปที่1รองที่2นะคะ สูตรที่2เด่นไปที่3รองที่5สูตรที่3เด่นไปที่1รองที่3ค่ะก็คือ1 3 1ค่ะท่านผู้ชมก็คือมันต่ำไปที่1ค่ะ1ก็ต่ำกัน1ก็ตรงกัน2ก็ตรงกัน3ก็ตรงกันค่ะ1 2 3เนี่ย <laughs> ก็คือตรงกันเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้อาจจะมาเบิ้ลบอแอดกับบอลูได้แล้วค่ะท่านผู้ชม อาจจะมาเบิ้ลไหมค่ะบอลูค่ะไปดูที่จอเด่นค่ะจอเด่น เจาะเด่นเน้นบน จอเด่นนะคะของวันที่6ค่ะวันที่6สายเด่นค่ะ สายเด่นล่างกันบนค่ะล่างกันบนเน้นไปที่1รองที่2เน้นไปที่1รองที่2ค่ะ เด่นบนกันล่างค่ะเด่นบนกันล่างเด่นไปที่3รองที่5ค่ะ ถ้าเป็นเด่นชนเด่นมาก็อยู่ที่2 3 2 5 1 3 1 5แต่ว่าเอสว่า15เนี่ยสวยที่สุด15แล้วก็35เนี่ยสวยที่สุดสำหรับเป็นพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> สำหรับสายตารางค่ะ สายตารางนะคะ สายตาราง 3 4 5 9 0 1 3 4 5 9 0 1 เด่นไปที่ 3 เด่นไปที่ 1 ถ้าเป็น 3 ก็จะเป็นที่ 39 30 31 หรือว่า 35 ถ้าเป็น 1 ก็จะเป็น 15 14 13 หรือว่า 19 ค่ะ อันนี้ก็คือการจับคู่แอดให้เบิงเฮ็ดให้เบิงแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คือมันเข้าที่ 73สำหรับสายจับมันเนาะแต่ว่าท่านใดที่จับว่าเป็นก็ทักมาเดี๋ยวแอดจะจับเหมือนของวันพุธให้ค่ะ อันนี้สำหรับสายเด่นข้ามโขงจังไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะสำหรับแนวทางสายเด่นข้ามโขงสำหรับจับคู่ก็รออีกแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันต่อนะคะเราได้เวลาเขามาจับคู่กันละค่ะ สายจับคู่ข้ามโขงสายจับคู่นะคะ บนกันล่างและล่างกันบนค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่สายจับคู่เขาเข้าตัวไหนนะเข้าไปที่37เข้าไปที่37วันนี้เราจะผ่านหรือไม่ผ่านเราจะปังหรือไม่ปังอยู่ที่สูตรนะคะ ถ้าสูตรเราเดินเราก็จะผ่าน ถ้าสูตรไม่เดินเราก็จะตุยค่ะท่านผู้ชมสายจับคู่ล่างกันบนนะคะ เน้นไปที่1รองที่2จับคู่ที่1 2 1 3 1 4 1 5 2 6 2 7 2 8เน้นไปที่15แล้วก็28นะคะ เน้นไปที่25 28แล้วก็15ค่ะระวังที่6กับ9ด้วยนะคะ ระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะ ไปดูที่บนกันล่างค่ะ บนกันล่าง เน้นไปที่3รองที่5จับคู่ที่30 39 37 50 59 53แอดวงกลมไปที่39 59แล้วก็3 53ระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันด้วยนะคะสายวัดดวงก็มองไปที่หลัก3ใครชอบหลัก5ก็หยิบจับได้เพราะว่าทุกอย่างคือแนวทางค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ สองทุ่มครึ่งจะได้มาเจอกันอีกนะคะ